สวัสดีครับสำหรับท่านที่ติดตามคลิปวิดีโอการใช้งานโปรแกรมกับทาง DTM นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ สิบห้า ในส่วนของการใช้งาน NX CAM นะครับซึ่งจะพูดถึงในส่วนของการตั้งค่าในส่วนของคอลัมน์นะครับเพื่อดูในส่วนของค่าต่างๆ ในส่วนของ Operation ว่าเราตั้งอะไรไว้บ้างนะครับอย่างตรงนี้นะครับในส่วนของคอลัมน์นี้นะครับเราก็จะมีในส่วนของ Tool Change นะครับมีการเปลี่ยน tool ไหมนะครับ เดี๋ยวด้านบนก็จะมีด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนไม่มีการเปลี่ยน tool ก็จะไม่มีตัว tool ขึ้นมานะครับ แล้วก็ part แล้วก็ tool แล้วก็ tool name นะครับ เรามาดูวิธีการปรับตั้งนะครับ เราก็คลิกขวาที่ตรงว่างๆบริเวณของ พื้นที่ของ Operation Navigator ของเรานะครับ ไปที่ในส่วนของคอลัมน์นะครับนะถ้าเราติ๊ก เปิดนะครับ ตัวของคอลัมน์นั้นก็จะเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นการเปิด ในครั้งเดียวนะครับ ถ้าเราเข้าไปที่ในส่วนของคอลัมน์แล้วเข้าไปที่ในส่วนของ configuration นะครับนะ เราก็จะได้ส่วนของคอลัมน์ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ในส่วนของคอลัมน์ view ที่เป็นโปรแกรม order view เราต้องการให้โชว์อะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นผมต้องการให้โชว์ในส่วนของอผมเลื่อนตรงนี้ลงมาก่อนนะครับ ในส่วนของ length นะครับ ความยาว tool path นะครับสต็อกในส่วนของสต็อกพื้นนะครับ Deeper cut step over นะครับ shortest tool นะครับ ความยาว tool ในส่วนของ feed spindle นะครับ ประมาณนี้แล้วกันครับ ถัดมานะครับผมก็ทำการจัดเรียงนะครับ ผมเลือก tool เอาไว้ก่อนนะครับ path เสร็จ path เรา gen เรียบร้อยไหมแล้วก็ tool นะครับ มีการเปลี่ยน tool ไหมครับนะครับ tool number เปลี่ยน tool นะครับ แล้วก็ในส่วนของ step over เท่าไหร่นะครับ ผมเลื่อนขึ้นมาเพื่อให้ดูง่ายนะครับ step over deeper cut สต็อกข้างนะครับ สต็อกพื้นเท่าไหร่นะครับ spindle หรือว่า speed นะครับ feed rate time เวลานะครับ ใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ tool length นะครับ ส่วนของ จับยาวนะครับเท่าไหร่นะครับ ใช้ geometry อะไรนะครับเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ method ลักษณะการกัดเป็นแบบไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าต้องการเปิดอะไรเพิ่มก็คลิกเพิ่มได้นะครับ ผมก็กดโอเคออกมานะครับ ตัวของคอลัมน์ก็จะได้ตามที่เราเซตเอาไว้นะครับ Part แล้วก็ tool นะครับผมย่อลงมานิดนึง tool number นะครับ tool change มีการเปลี่ยน tool ไหมนะครับ step over ในการกัดเท่าไหร่ ความลึกในการกัดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมก็ย่อคอลัมน์มาให้ตรงกับที่ผมต้องการดูนะครับ spindle นะครับ Feed ระยะเวลาของแต่ละโปรแกรมความยาว tool นะครับ Geometry ที่ใช้แล้วก็ลักษณะการกัดที่เราใช้นะครับ แล้วก็สามารถเปิดตรงนี้ดูได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอหน้าก็จะเป็นในส่วนของการใช้ Z Level ในการเก็บละเอียดพื้นผิวของชิ้นงานต่อนะครับ ขอบคุณมากครับ